คุณผู้ชมครับมีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ส่งข้อความเข้ามาถามบอกว่าถามว่าฝรั่งกิมจูเนี่ยจะสามารถปลูกในกระถางได้ไหมวันนี้ march TV ของเรานะครับมาที่สวนของพี่เอสวนบนดาดฟ้าของพี่เออีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูว่าพี่เอก็ได้ปลูกฝรั่งกิมจูไว้หนึ่งต้นนะฮะทดลองเอาไว้หนึ่งต้นในกระถางเลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะเนี่ยก็คือว่าลองมาดูว่าวิธีการบำรุงรักษาวิธีการดูแลของพี่เอเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เอครับ
ดีครับ
ครับมาสวัสดีพี่เอครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่เอครับพี่ชัยกล้องเข้ามานิดนึงเพราะว่าเสียงมันจะได้ชัดๆหน่อยนะฮะ มีหลายคนถามครับพี่เอว่าจากคลิปที่แล้วที่มันผ่านมาถามว่า
ครับ
ฝรั่งกิมจูเนี่ยสามารถที่จะปลูกในกระถางได้ไหมบังเอิญผมมาเห็นคราวที่แล้วของพี่เอเนี่ยมันปลูกแล้วนะในกระถางเนี่ย
ครับ
วิธีการบำรุงรักษารวมทั้งของขนาดกระถางเนี่ยพี่เอทำยังไงบ้าง
อันนี้เป็นไซส์ปกติครับเป็นล้อยางสองชั้น
ครับ ครับ
อยู่ฮะเพราะว่ารากเขาเนี่ย ในวงเนี้ยพอดีเลย
ครับ
แล้วก็ดูแลง่าย
อืม อ่า
ครับดูแลง่ายเหตุผลเนื่องจากว่าหนึ่งเราอาจจะอยู่ ดาดฟ้า
อ่าครับ
ชั้นห้านะฮะชั้นห้าเพราะฉะนั้นเวลาวัสดุขึ้นมาเนี่ยต้องแยกส่วนมา
ครับชั้นห้า อ่า
ใช่ไหม ล้อยาง
อ่า
กระถางขึ้นมาชุดหนึ่งอ้าวขุยมะพร้าวปุ๋ยดินขึ้นมาแล้วมา
ใช่ อืมครับ
mix ข้างบน
อ๋อคือกระถางนี่เราจะเอากระถาง ปูนมาไม่ได้เพราะมันหนัก
ถูกครับถูกอันนี้คือข้อ
<laughs> เราต้องใช้ล้อยาง
ถูกต้องครับ
เออ
ข้อจำกัดบางอย่างแต่ปลูกได้หมดล้อยางก็ได้ถ้าเป็นพื้นราบธรรมดาแต่ว่าไซส์ต้องได้ประมาณเนี้ย
อืมครับ อ่า ครับ ประมาณครึ่งเมตรได้ไหมประมาณ80เซน
กว่าฮะกว่า
กว่านะฮะเกือบเมตรแล้วกัน
เกือบเมตร
เกือบเมตรนะฮะความเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อยางของกระถางนี่ประมาณ1 เมตรนะครับแล้วก็ความสูงก็ประมาณเนี้ย60
ประมาณ
เซน
60 เซนถูกต้องครับ
อ๋อ60 เซนนะครับ ใน ส่วนผสมของปุ๋ยเนี่ยโอ้อันนี้มีอะไรนะเขาเรียก
ใบบัวบก
บัวบกมีบัวบกโอ้อุดมสมบูรณ์บัวบกเนี่ยกินอร่อย
อะไร10 เท่า
ในเนี้ย ในส่วนผสมของปุ๋ยของวัสดุการปลูกนี่มีอะไรบ้างครับ
ฝรั่งนี่ชอบดินโปร่ง
ครับ
แต่ว่าโปร่งไม่เหมือนองุ่น
อืม
องุ่นต้องโปร่งกว่าเพราะฉะนั้นส่วนผสมของเขาเนี่ยถ้าสมมุติเกิด
ครับ
ปุ๋ยไม่ใช่ปุ๋ยดินหนึ่งถุง
ครับ ฮะ
ปุ๋ยมะพร้าวต้อง สองถุง
ครับอืมฮะ
2 2 2 ต่อ 1แล้วก็มี
ครับ
ปุ๋ยคอก
ครับ
นะฮะปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
สลับกันนะฮะ
อืม
อย่างที่นำเรียนก็คือเราจะไม่ใช้เคมี
ไม่มีเคมี
ไม่มีเคมีปลอดสารพิษเพราะฉะนั้นหนึ่งเราจะเน้นอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเนี่ยฮะ
ครับ
ก็สลับกัน
อืมครับแล้วต้นนี้ปลูกมากี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย
ผมว่าโควิดที่แล้วฮะ 63กลางๆประมาณสัก
อ๋อ
เนี่ยเดือนเนี้ยผมว่าน่าจะครบนะ
ประมาณ กรกฎาเนี่ยนะ
ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
ประมาณ1 ปีนะ
นี่เก็บผลผลิตไปหนึ่งรุ่นแล้วครับ
หนึ่งรุ่นแล้ว ครับ รุ่นที่แล้ว เดี๋ยวก่อนจะไปถามว่าเราเก็บไปเราไว้กี่ลูก เราทำคอกเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรฮะ
เวลาเขาออกเนี่ยเขาจะออกตามกิ่ง
อืมครับ
พอออกตามกิ่งเสร็จปุ๊บน้ำหนักของแต่ละลูกเนี่ยมันก็จะโน้มเราก็ลังไว้ลังเพื่อให้เขาไม่ต้องหัก
อ๋อ อ่า อ๋อไม่งั้นมันจะหัก
หักครับหักเพราะว่าลูกหนึ่งผมว่าเกือบสักครึ่งโลได้
แล้ว อืมครับ
ลูกประมาณนี้
โอ้
เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
ครับ
รุ่นที่แล้วอย่างต้นเล็กๆต้นเนี้ยพี่เอ๋เก็บไว้ได้พี่เอ๋ทำให้มันมีติดผลไว้อยู่กี่ลูก
มันออกทั้งหมดประมาณ18 ถึง 20
18 ถึง 20
ประมาณนะฮะที่เป็นดอกออกนะฮะ
ครับ ครับ
ผมก็จะตัดลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์ตัดออกเลย
ตัดออกอืม
เท่ากับเหรียญ 5ปุ๊บเราก็
ครับ
ออกเลยตัดออกเลยผมรุ่นแรกเนี่ยผมเหลือไว้แค่8
ตัดออก อ๋อ8
เพราะว่า คือเขายังสาวอยู่
อืมยังเด็กยังเด็ก
ยังเด็กอยู่เราก็ไม่อยากไปบุก
ครับ
แต่เราเพื่อต้องการจะให้มีรสชาติ เราจะชิมถ้าดีก็
อ่า
คุณก็อยู่กับเราต่อแต่ถ้าไม่ดีคุณก็
ครับ เปลี่ยน
เราก็
จะเปลี่ยนต้นใหม่
ลุยครับ
ผลปรากฏออกมาเป็นยังไงบ้าง
ผลออกมาเกินคาดครับ
เกินคาดคือ
เกินคาดเลยครับเกินคาดเลย
ฮะ
ที่เห็นแบบนี้คือแมงนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้เลยว่าเราไม่ใช้
ตัวแมง เคมี
เคมีแน่นอนนะเนี่ยพวกเนี้ย
ครับ อืมครับผม
ใบพวกเนี้ยมันจะมีพวก
อ
แมลืงหรือว่าพวกไอ้นั่นชอบไอ้
ม แมงควันทอง
ไม่ใช่ฮะแมลงวันทองไม่มีปัญหามันจะมีปัญหากับลูก
อ๋อครับ
แต่ว่าไอ้พวก
ผีเสื้อกลางคืน
ผีเสื้อคือมันจะออกไข่
ใช่
ตั๊กแตนเนี่ยโอ้ชอบเลย
อ๋อตั๊กแตนอ๋อตั๊กแตนเราชอบ โอ้ใบฝรั่งนะฮะ
ครับนี่เขาแต่เราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ๋อ อืม
ผสมกับ ไอ้
ยาเส้น
ยาเส้นแล้วก็ไอ้เหล้าขาวนะ
อ๋อฮะ
ไล่เขา
ครับอ๋อนี่คือสูตรในการไล่แมลง
ถูกต้องครับ
นะครับรสชาติเป็นไง
รสชาติกิมจูเลยครับ
กิมจูเลยนะฮะบังเอิญนะครับ
กรอบ
พี่เอวันที่เรามาทำรายการเนี่ยพี่เอเพิ่งเก็บไปเสียดายมาก
นะครับ
แล้วความจริงได้มาชิม
เหตุผลเนื่องจากว่ามันมีช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีฝนตก
นะฮะ อืม
แล้วก็ไอ กระดาษที่เราห่อเขาเนี่ยบังแสงเนี่ยมันขาดพอมันขาดปุ๊บเราก็เห็น
ครับ อ๋อก็ คือพอเดี๋ยวโทษพอถึงเหรียญห้าปุ๊บเนี่ยพี่เอห่อเลย
เฮ้ย ต้องห่อตอนเหรียญ5ครับ
พอขนาด ตอนเหรียญห้าขนาดเท่าเหรียญห้านี่ห่อ
ครับ ห่อต้องห่อเลยครับ
อืม
ห่อกระดาษเนี่ยเพื่อบังแสงผิวเขาจะสวย
ครับ อืมฮะ
พอผมห่อ3ชั้นนะ
สามชั้นเลย
กระดาษห่อแสง
ครับ ครับ
แล้วก็ถุง
อืมถุงพลาสติก
ไม่ใช่ฮะถุงผ้าแพร
ถุงห่อ
ถุงห่อ
ครับ
กันแมลง
ครับ
แล้วก็ถุงพลาสติก
อืม
ป้องกันฝน
ครับ
3ชั้น
ทีนี้เล่าต่อมามันฝนมาพายุมาแล้วมัน
ก็กระดาษ
ถุงกระดาษปลิว
มันฉีกขาด
ครับ
ทำให้เราเห็นผิว
อ่า
แล้วผมก็มองด้วยจากประสบการณ์ก็คือผิวอย่างเงี้ยมันสุกละ
อ่าครับมันน่า
แต่สุกอย่างไรเราไม่รู้
อ่าครับ
ก็ตัดมาลูกหนึ่ง
ชิม เทสเลย
test ว่าเป็นไงกำลังสุกขนาดไหนเราก็ได้จด
อืม
ในปฏิทินว่า
ครับ
กี่วันถึงเก็บได้
ครับ
พอทานแล้วปรากฏว่ารสชาติมันดี
โอ้
ก็เลี้ยงไว้อีกประมาณ5วัน
ครับ
พอเลี้ยงอีก5วันปุ๊บทีนี้ก็ตัดสินใจเก็บเลยอีก7 ลูก
เก็บ อืมครับ
ก็ เหมือนเดิมก็
ทดสอบให้ญาติญาติให้พัก
แถวๆเนี้ยทดสอบดูว่าเป็นไงทุก
บ้านใกล้เรือนเคียง
คนบอกว่าโอเค
โอ้อร่อย
กิมจูอร่อยอร่อยจริงๆ
อื มครับ
นะครับแล้วก็ที่สนิทใจก็คือ ปลอดสารพิษนั่นแหละ
ปลอดสารพิษ นี่คือ
ครับ
นี่สนิทใจ
ครับ
นะครับโอเคก็เคล็ดลับอื่นๆมีอะไรบ้างครับพี่เอ๋นอกจากเนี้ยนอกจากที่ เรื่องที่เล่ามาแล้วมีเคล็ดลับอะไรอีกบ้างที่บอกคุณผู้ชมหน่อย นะฮะ
ก็ในเรื่องของการ
ให้น้ำอะไรพวกเนี้ย
ให้น้ำก็ถ้าเป็นมื้อเดียวจะเป็นมื้อเช้า
อืมครับ
ไม่เกิน8 โมงให้เขาว่า เพราะว่าหนึ่งเราจะให้ใบบัวบกที่อยู่ข้างล่างด้วย
ครับ
ไอ้ตัวนี้จะเป็นดัชนีชี้ด้วยตัวหนึ่งนะว่า ดินเป็นยังไง
ครับ
นะฮะถ้า บัวบกขึ้นงามแบบนี้แสดงว่าโอเค
อืม ครับ
การที่เราดูแลการใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี้ยโอเคอยู่พร้อมเขาใบบัวบกรับยังไงเขาก็รับอย่างนั้น
ใบบัวบกเนี่ย อ๋อนี่คือความสมบูรณ์ก็คือใบบัวบกเป็นดัชนีเลย
ตัวชี้เลยครับ
อ๋อเอาไปปลูกไว้กินก็ได้แล้วเป็นดัชนีชี้วัดในความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วย
ถูกต้องครับถ้าสมมุติว่าใบบัวบก เจอแดดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตาย
ครับ อืมแสดงว่าดินไม่ดี
คุณอย่าหวังเลยว่าเขาจะรอด
อ๋อครับอืม
ครับอันนี้ตัวหนึ่งเลยชัดชัดเลยฮะอันนี้คือ
อ๋อนี่คือต้นเดียวจะขยายอีกไหมฮะหรือว่าเอาไว้แค่นี้
ผมคิดว่าเนื่องจาก
พื้นที่
พื้นที่ด้วย
ครับ อืม
แล้วก็อีกหลายๆอย่างแต่ว่ามันก็ ถ้ามีจังหวะ
ฮะ
หรือมีโอกาสหรือว่าถ้ามีอะไรเงี้ยถ้ามันดีจริงๆเราก็อาจจะเพาะ
ครับ
แล้วก็
อ่า
แจกจ่าย
ตอนกิ่งแล้วแตกแจกจ่ายต่อไป
อย่างน้อยทีมของคุณสมาร์ทเนี่ย
ครับ
ได้ กิ่งพันธุ์แน่นอน
ขอบคุณครับอ๋อ
ครับก็กำลังเรียนรู้อยู่
ฮะฮะ
ก็นี่น่าจะเป็นต้นปฐมฤกษ์
ครับ
รสชาติดีครับวันนี้เป็นรสชาติที่อร่อยเป็นกิมจูจริงๆ
อืม กิมจูจริงๆได้กิ่งพันธุ์มาจากไหน
ครับ กิ่งพันธุ์จากลุงสิทธิ์ครับ
ลุงสิทธิ์อ๋อลุงสิทธิ์ยะลานี่เองครับผมโอเคครับ
ครับ ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับที่ข้องใจอยู่นะฮะที่ข้องใจอยู่ว่าสงสัยข้องใจว่ากิมจูนี่ปลูกในกระถางได้ไหมก็ได้คำตอบจากพี่เอนะครับได้ฮะแน่นอนแน่นอน 100%
ได้เลย ได้ ได้ ได้ได้เลยครับได้ 100% ครับ
พี่เอการันตีนะครับขอบคุณพี่เอสำหรับความรู้วันนี้อีกเช่นกันครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ยกเว้นเปลือกผิวนะนอกนั้นข้างในแตกหมด แต่ว่ามันจะยากไอ้นี่ง่ายกว่า ประมาณว่า ผมใช้วิธีเดียวกับ คือรอด
หนูทดลอง
ผมทดลองไม่ให้มัน ออกความ ออก ก็แต่ว่ามันรู้สึกจะ ได้
อืม